สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเพิ่มอีเมลใหม่ของเรานะครับ เข้าไปอยู่ในแอป Gmail นะฮะอันนี้คือแอป Gmail ของเรานะครับ เราเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ของผมมีหลายอีเมลแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เห็นไหมครับ ผมมีหลายอีเมลแล้วนะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ เพิ่มบัญชีนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถามว่าในแอป Gmail เราสามารถที่จะใส่อีเมลของยี่ห้ออื่นได้ไหมเห็นไหมครับ สามารถใส่ได้นะฮะทั้ง Cloud ทั้ง Outlook นะครับ Yahoo อะไรเราก็ใส่ได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะใส่ Gmail นะครับ Gmail เป็นของ Google นะฮะเราก็ต้องมากดที่ Google นะครับดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นเราใส่อีเมลใหม่ของเรานะครับ อันนี้ไม่ใช่วิธีการสมัครอีเมลนะ เรามีอีเมลอยู่แล้ว แต่ไม่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ ก็คือการใส่อีเมลนั่นเองนะฮะเราใส่อีเมลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดถัดไปนะครับเขาก็จะให้ใส่รหัสของเรานะครับ กดถัดไปนะครับ เราก็บันทึกรหัสผ่านนะ ถ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องของเรานะครับ เราบันทึกรหัสผ่านไว้ในเครื่องเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาบอกบันทึกรหัสผ่านไว้ในแอปรหัสผ่านแล้วนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเขารู้ว่านี่นะครับเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่พยายามที่จะลองเข้าใช้ในเครื่องนี้นะครับ จงเปิดแอป Gmail ใน iPhone นะครับเขาบอกก็คือเขารู้ไงครับว่าผมยังใช้ Gmail นี้ในมือถืออื่นอยู่นะครับ เพื่อที่จะยืนยันนะฮะเราก็แค่ไปยืนยันนะครับ หลังจากที่ผมเข้าไปยืนยันแล้วก็คลิกตรงปุ่มที่ว่าใช่ฉันเองนะฮะก็จะมาถึงหน้านี้นะครับเขาจะเปลี่ยนให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ มาถึงหน้านี้เห็นไหมครับ แจ้งเตือนความปลอดภัยนะ เราเข้าไปดูก็ได้นะครับ นี่นะครับเขาบอกว่ามีการใช้ใน iPhone 11 ก็คือเครื่องนี้นั่นเองนะฮะทีนี้นะครับเราก็ลงทะเบียนอีเมลนี้ในแอป Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะเขาเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การที่เราจะใส่อีเมลใหม่นะครับ มาอยู่ในแอป Gmail ทำแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ คลิปนี้เป็นการใส่อีเมลใหม่นะครับ ใหม่สำหรับเครื่องนี้นะฮะแต่อาจจะอยู่ที่เครื่องอื่นนะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ